สวัสดีค่ะ พาเลาะสวนตอนเย็นๆอีกแล้ว มาดู ไอ้พวกดอกกระหล่ำแล้วก็บรอกโคลีหมดเลยนะเนี่ย แต่เราก็ยังไม่ถอนเนาะ เพราะว่าเราจะดูว่าเขาจะแตกแขนงไหม เนี่ย มีอยู่หัวหนึ่งเนี่ย ที่ยังไม่ได้ถอน ที่ยังไม่ได้เก็บ สองหัว นั่นอีกหัวหนึ่ง กับไอ้บรอกโคลีเนาะ แต่ตัวนี้เนี่ย กระหล่ำดอก ตัวนี้ยังไม่เป็นเลยนะเนี่ย ยังไม่เป็นหัวดอกเลย ยังไม่ขึ้น มาชมพวกนี้ พวกหญ้าเริ่มเยอะอีกแล้ว เราไม่ได้ ตัวนี้ หัว หัวไม่สมบูรณ์ เนี่ย ถ้าเป็นเหลืองๆขึ้นอย่างนี้หัวเขาไม่สมบูรณ์นะ เราก็ถอนนะ แต่ยังไม่เป็นไรนะ พูดถึง แต่ว่าเริ่มที่จะเป็นรากเน่าเนี่ย เนี่ยอีกตัวหนึ่ง ว่าหัวใหญ่ไหม หัวไม่ใหญ่ เพราะว่าเนี่ย ดูดิ เนี่ยเขาขึ้นดอกเนาะ ถ้าเขาขึ้นดอก อย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ย เนี่ยก็ดอกเขานะเนี่ย เนี่ยก็ดอกเขานะ ที่เราหักไปเนาะ เราหักไปแต่เขาก็ยังพยายามที่จะขึ้นต่อไง เนี่ยดูหัวเขา ไม่ใหญ่นะ ไม่ใหญ่ ถ้า ถ้าหัวใด หัวไหนที่เขาจะใหญ่อะ เขาจะไม่มีดอก เนี่ย พวกนี้เราถอนไว้ เนี่ยพวกนี้เห็นไหม เหลืองๆนี่คือประมาณว่ารากเขาเริ่มที่จะไม่ ไม่ ไม่นี่แล้วอ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย ถอนออก นะ อย่างนั้นเห็นไหม แต่ว่าเน่าไหม ยังไม่เน่านะ แต่หัวนี้เริ่มแล้วเดี๋ยวนี้เริ่มแล้ว อย่างงี้ ที่เหลืองๆนี่ใช่หมดเลย เนี่ย อย่างเงี้ย ต้องถอนออก เนี่ย เขายังเพิ่งเริ่มว่างั้นเถอะ เราถอนออกเนี่ย แต่เราก็ผึ่งแดดไว้เนี่ยแหละ เรายังไม่เอาเข้าไป แต่ว่าตัวสี ตัวสีม่วงอ่ะ เห็นไหม ไอเป็นหัวสีม่วงอ่ะ ยังไม่โตเลยนะ แต่เป็นดอกเยอะเหมือนกัน ไอ้พวกนี้เป็นดอกเยอะจะไม่ค่อย หัวไม่สวย หัวไม่สวยเลยกะทิไอ้หอมพวกนี้เนี่ย เพราะว่าเขาเป็น เนี่ย เขาเป็นแบบดอก เขาเป็นดอกเยอะ หัวไม่สวย เป็นหมดเลยนะพวกนี้เห็นไหม เราแต่ว่าเราเรารดน้ำไหมเราก็รดอยู่ เนี่ย มันเป็นหัวที่ไม่สวย แต่ฝั่งโน้นอาจจะหัวสวย เพราะว่าฝั่งโน้นไม่ค่อยมีดอกนะแต่เขาล้มแล้วแหละ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน เนี่ย ฝั่งนี้เป็นดอกเยอะ หัวไม่สวย วันวันนี้รดน้ำนิดเดียวรดไม่เยอะขนาดรดน้ำไม่เยอะนะ ก็ยัง เนี่ย พวกนี้สีม่วงนี่หัวหัวก็ไม่สวยไม่ใหญ่ไม่โตปลูกปลูกปีนี้ไม่สวย เนี่ยแต่ฝั่งนี้หัวสวยอยู่นะ เนี่ย ฝั่งนี้เขาล้มละ นี่ คือหัวเขาสวยอยู่ฝั่งนี้นะเห็นไหม หัวหอม หอมหัวใหญ่เนี่ย ฝั่งนี้หัวสวยอยู่ แล้วฝั่งนี้ไม่ค่อยเป็นดอกด้วย สีนี้ไม่ค่อยเป็นดอกเนี่ย เนี่ยเขาล้มแล้วนี่คือคือเขา พอที่จะถอนแล้ว พอที่จะเก็บแล้วเนี่ยดิ ที่เขาหักเขาล้มอย่างเงี้ยคอเขาล้มอย่างเงี้ยเนี่ย ใช่หมดเลยเนอะนะ ใช่หมดเลยฝั่งนี้ คือเขาพอที่จะเก็บแล้ว แต่ว่าสีสีม่วง สีม่วงหัวไม่ใหญ่เลยเป็นคล้ายๆหอมแขกอะ แต่ที่จริงปกติเขาหัวใหญ่นะ แต่ว่า เขาเป็นดอกเขาเป็นดอกมันก็เลยทำให้หัวเขาไม่สวย ถึงจะหักออกแต่ก็ไม่สวย ไม่โต ถึงจะหักดอกออกแต่ก็ ทำให้หัวเขาไม่โตเหมือนเดิม แต่ว่าพวกนี้เขาไม่เป็นหัวโอ้ไม่เป็นดอกไงเห็นไหม หัวเขาจะสวยลงหัวสวย เนี่ย ขนาดว่าหักออกยังไม่ยังไม่นี่เลยเนี่ยพวกนี้ พวกหัวขาวๆนี่คือเขาไม่มีดอกเห็นไหมเขาลงหัวสวย พวกนี้ นั่นนะ ใช่หมดเลย เนี่ย เขาเริ่มที่จะหักเริ่มที่จะแบบ ถอนได้แล้วอ่ะ นี่ พวกนี้ แต่พวกนั้นคือฝั่งทางโน้นอ่ะสองสองสายพันธุ์นั่นน่ะคือหัว หัวไม่สวยเพราะว่าเขา เป็นดอก เป็นดอกอุตส่าห์ว่าหักออกแล้วก็ยัง โผล่ขึ้นมาใหม่อะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วมาดูกระเทียม กระเทียมนี่ก็ใกล้แล้วนะใกล้ที่จะได้เก็บแล้ว กระเทียมเนี่ยกระเทียมเราก็เก็บดอกออกไปหมดแล้วเนาะ เริ่มเหลืองเริ่มไม่นี่แล้ว ที่จริงถอนก็ได้แล้วนะ ถอนไม่ขึ้นนะเนี่ย ต้องแบบใช้แรงมากๆอะถอนกระเทียม เนี่ยหัวเขาเนี่ย เนี่ยหัวเขาหัวกระเทียม ก็ถอนไปกินบ้างแล้วแหละ กระเทียมอะพูดถึงว่า ใน ไอเอาแช่แข็งไว้นะก็เยอะเยอะกระเทียมอ่ะ กินไม่หวาดไม่ไหว ปินกินได้ถึงปีหน้าก็ไม่หมดว่างั้นเถอะที่เอาแช่ ช่องแข็งไว้อ่ะ ถึงปีหน้าก็ไม่หมดแหละ โอเคไปต่อนะ ไปจะพาไปดู อันนั้น กา กาเขาไล่เขาไล่นกอินทรี นกอินทรีวินวนเวียนอยู่แถวเนี้ยเขาไล่ กาเขาไม่ถูกกับนกอินทรี มาทางนี้ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่เนาะที่ทำนั่นนะ ตั้งแต่ทำไอ้นี่ให้เขาไม่มีอะไรมารบกวนเลยนะไม่มีพวกนกพวกอะไรมาใกล้เลย เห็นไหม อย่างนี้เลย เขาเริ่มที่จะ เปลี่ยนสีแล้วนะเดี๋ยวเราจะได้เข้ามาเก็บแล้วนะข้างในนะนะต้องเข้าข้างล่างข้างล่างก็เห็นแล้วนะเห็นไหมสีม่วงๆข้างบนก็เห็นแล้วนะนะ ดูต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ลูกสวยเชียว ตอนเย็นๆยุงก็เยอะนะ ช่วงนี้มันอากาศหน้าร้อนเนาะ มันก็มียุง ดูต้นนี้ดิ ดก มาปกคลุมต้นนั้นอยู่ต้นตัวของตัวเองไม่อยู่นะ ยื่นไปอีกต้นหนึ่ง กาอะไร นี่ยังไม่ได้เข้าไปข้างในนะนี่เลาะอยู่ข้างนอกเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนจะพาเข้าข้างใน จะพาเข้าไปดูข้างในนี่เลาะข้างนอก บางต้นก็ดกดกนะ เนี่ยทำ เราว่าเราทำดีนะเราทำเองด้วยเรา ไม่ได้ให้ช่วยเลยนะแต่แฟนเขามาเขามา ใส่เสาให้อยู่หรอก ตั้งแต่นานแล้วที่เขามาใส่เสาให้น่ะ ทีนี้เรามาใส่ตาข่ายหรือผูกไอ้ ท่อ พี วี ซี เราทำเองเราอย่างเงี้ยอย่างนั้นเลย เพราะว่าถ้า เราครอบไปเฉยไงตาข่ายนี่เพราะว่า ช่วงหน้าหน้าหนาวเราก็เอาขึ้นได้อะ เอาขึ้นได้หรือเราตัดตัดหญ้าตัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เอาขึ้นได้ เราก็ไม่ได้ ผูกตายไม่ได้รัดตาย เราทำแค่ เวลาเราจะตัดหญ้าอย่างนี้เนาะ แล้วก็แค่ยกขึ้น อย่างเงี้ยยกขึ้นก็ได้แล้ว ทำอย่างนี้มันนี่กว่า เนี่ย ก็ประมาณนี้เลยไม่มีอะไรมารบกวนเขาเลยทีนี้ ปกคลุมไว้ เริ่มที่จะ สุกแล้วต้นนี้ก็ดกดกนะเนี่ย ต้นนี้ก็ดกดกดูดิ ดกเชียว อืม สุกแล้วเห็นหลายลูกอยู่ ที่สุกเนาะ ต้นนั้นต้นนั้นเดโดกดกเหมือนกันนะต้นข้างในนะ เดี๋ยวต้องพาดูข้างใน โอเคนะคะ พาเลาะสวนเหมือนเดิมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาเลาะสวนด้วยกัน มาหา ชมพืชผัก อย่างนี้เลยจ้าทำเองโอเคอยู่นะ มาทาสี ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างทาสีนนไอ้นั่นก็ทาสีใหม่ ไอ้ห้องเก็บของอย่างนั้น ประมาณนี้เลยค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย